สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วครับเคนโตะรถบ้านกาญจนบุรีนะครับ รถที่ดีรถที่สวยที่ดีที่สุดนะครับต้องเต็นท์ยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับผมวันนี้ผมมี Honda Jazz ครับผมมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ลองมาดูกัน นะ เป็น Honda Jazz ปี 2011 นะครับสีขาวมุกนะครับแล้วก็เป็นตัว ท็อปสุดของ Honda Jazz ก็คือ SV นะครับ ลองดูครับสีขาวนะครับไฟตาสวยๆเลยสเกิร์ตมีรอบคันครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตตรงกลางกระจกมองข้างแบบมีไฟนะครับพร้อมกับล้อ ก็เป็น CE 28นะครับน็อตสีแดงนะครับที่ร้านจัดให้เรียบร้อยนะครับทรงเดิมๆนะครับใส่แค่ล้อกับยางแค่นั้นนะครับ ก็จะให้ขับดีกว่าเดิม แล้วก็ล่อกว่าเดิมนะดูครับ จะมีชุดแต่งรอบคันให้เลยครับนี่ครับเลยนะครับ เดินมาเรื่อยๆนี่ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังก็มีนะครับผม ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับดูครับดูครับนี่สวยๆเลยครับ เซ็นเซอร์เครื่องยนต์ก็เป็น iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับผมตัวนี้นะครับ สวยไหมสวยไหม สวยนะ ครับ ตามมาตามมาตามมา ดูรอบคันก่อนดูรอบคันก่อนโอ้ เพื่อนๆหาอยู่รีบมาดูเลยนะครับที่เต็นท์ยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมอยู่ตรงข้ามศูนย์สร้างทางนะ ไม่ไกลจากกาญจนบุรีนะครับถ้ามาราคาล้อก็ เลยโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติมาหน่อยนะครับอยู่ซ้ายมือเลยครับ400 เมตรนะครับดูครับ บอดี้รอบคันนะครับ สวยๆใสๆนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับมีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับตามการใช้งานอายุการใช้งานนะครับแต่รถก็คือคงสภาพเดิมๆไว้ก่อนนะครับรถเต็นท์เรานะครับไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับมีการรับประกันของเครื่องยนต์ระบบเกียร์ช่วงล่างระบบส่งกำลังครับที่ร้านเรามีการรับประกันหมดเลยนะครับ มาดูภายในดีกว่านี่กุญแจมีให้3ดอกเลยนะครับลูกค้าแสดงว่าเก็บไว้ดีมากนะครับมีกุญแจเป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะครับแล้วก็กุญแจสำรองเห็นไหมครับมีอีก2ดอก สาวๆมาสาวๆมา ทำอะไรดีครับพ่อหนุ่มเดี๋ยวผมรีวิว Honda Jazz ไข่สักครู่นะครับ นักรบมันต้องมีบาดแผลนะ ครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผมนี่ภายในเดี๋ยวพี่เดินไปฝั่งโน้นนะครับ ดูภายในกันนะครับผมเป็นไงครับคอนโซลสวยงามดู ไร้ริ้วรอยนะครับแอร์แบ็กคู่ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ดิสเบรก4ล้อนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับดูครับมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเห็นไหมครับผมเราจะเลือกขึ้นเลือกลงลงเปลี่ยนช่องเพิ่มลดเสียงได้ที่นี่เลยนะครับแล้วก็นี่ที่สำคัญครับผม Paddle Shift ครับระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับเหมือนสไตล์รถแข่งนะครับใครได้ไปนี้รับรองว่าขับสนุกมากนะครับคันนี้ สุดๆมีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ คอนโซลแอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโหใหม่มากเลยเนี่ยดู ไม่โทรมเลยครับสวยมากครับหัวเกียร์นี่ใช้งานนี่ยังน้อยมากนะครับมีช่องเสียบสาย USB ให้ด้วยนะครับผมนี่ลูกค้าเก่านะครับแต่ว่านี่มาจากโรงงานเลยเห็นไหมครับผม ดูครับเกียร์เกอร์ยังสวยงามครับระบบเครื่องระบบเกียร์ยังแจ่มว้าวครับ พูดง่ายๆก็คือนางฟ้า นางสวรรค์นะครับตัวนี้ก็มีรายละเอียดนะครับเมื่อยๆนะครับพับเก็บเอาลงได้นะครับที่พักแขนนะครับของ Honda Jazz เราจะมีให้ด้วยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะคอนโซลโทนในๆก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยดูครับ ยังไงเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับแผงประตูด้านนู้นก็ยังสวยงามนะครับ ดูครับ ซอกเซิร์กสวยนะครับดูตะเข็บประตูครับ sealer เดิมยังอยู่นะครับจากโรงงานนะครับครบหมดเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังสวยงามอยู่นะครับผม ดูครับ นะ ดูเลขไมล์กันดีกว่า มาดูเลขไมล์กันเพื่อนๆว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ไมล์ไม่เยอะนะไมล์ปกตินะครับผมดูครับ 163,900 กว่าโลเองนะครับหน้าปัดก็ปกตินะครับดูรอบเครื่องยนต์เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีกระตุกนะครับไม่มีขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเครื่องยนต์เนี่ยปกติมากนะครับสมบูรณ์มากนะครับนี่หนาวจัดเลยนึกว่าอยู่อเมริกา
แต่น้ำมันแดง
หิมะแทบออกอ๋อน้ำมันเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเติมให้วันออกรถนะครับ นี่ครับพวงมาลัยโอ้โหขับแล้วมันเท่นะมันแลดูล่ออะ เท่ครับเปลี่ยนเกียร์ทีนี้อาร์ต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 โอ้โหเป็นไงระบบเป็นเกียร์ที่พวงมาลัย ไม่ต้องมา kick down ที่เท้าหรือว่ามาเข้าเกียร์ตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ที่นี่เลยจะลบจะบวกจะ change จะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่คุณเลย เอาให้มันมันเลยจะแซง10 ล้อแซงอะไรก็ รวดเร็วทันใจนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะ มาดูเครื่องยนต์กันครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ก็เป็น iVTEC นะ ตัวท็อปสุดแล้วตัวนี้ ผมเปิดฝากระโปรง ที่ร้านเรามีจัดส่งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้นะถ้าลูกค้าไม่ถูกใจนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ดูครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเลยเห็นไหมครับผม น็อตเน็ตไม่มีขยับนะครับห้องเครื่องสวยงามไม่เคยติดแก๊สนะครับหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมนะครับดูครับเครื่องยนต์สวยงามนะครับ iVTEC Honda นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับผมนะครับดูครับ ซีลเซิงของเครื่องยนต์ยังเดิมสวยงามเลยครับ นะดู หารถสวยๆแบบนี้หายากนะครับและช่วงล่างนี่ดีมากครับคันนี้นะเป็นไงหม้อน้ำเดิมครับผม ดูพอหอมปากหอมคอพอ อยากดูตัวจริงมาเจอกันที่ร้านยิ่งเจริญคาร์เซ็นเตอร์นะครับถ้ามาจากท่าล้อนะครับ เลยโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ซ้ายมือเลยเป็นเต็นท์โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ที่ร้านจะมีแม็ก มียาง มีโช้คอัพ มีฝากระโปรง มีทุกอย่างเกี่ยวกับอะไหล่ซิ่งแล้วก็ความหล่อของรถนะครับ แต่ถ้ามาจากแยกวังสารพีนะครับ ไปถึงโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติแล้วยูเทิร์นกลับเลย 400 เมตรแค่นั้นนะครับผม หรือถ้ามาไม่ถูกโทรหาผมครับ 0659989287 นะครับ ยินดีให้บริการตลอดนะครับ ยังไงผมฝาก Honda Jazz ปี 2011 คันนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าสนใจมาทดลองขับฟรีนะครับ ขับให้พอใจแล้วค่อยซื้อนะครับ ดูรถให้พอแล้วค่อยซื้อนะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับ ทุกสัญญาเราช่วยเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวครับผม ขอให้อยากได้รถต้องได้รถครับผม แต่ว่าต้องพูดความจริงแค่นั้นเองว่าติดไหมไม่ติดหรือไม่ติดเราจะได้ช่วยกันนะครับ แล้วก็จะได้หาวิธีในการซื้อรถนะครับผมยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม